กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับ ข่าวนะครับ YouTube ปรับใหม่ให้ผู้ใช้ทุกคนดูจอเล็ก หรือ PIP ผ่าน Safari ใน iOS 4 ได้แล้ว YouTube ให้ปรับปรุงนะครับให้ผู้ใช้ทุกคนดูจอเล็กหรือ PIP ผ่าน Safari ใน iOS 4 ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกจำกัดเฉพาะผู้ใช้ YouTube Premium เท่านั้นนะครับ ในตอนนี้นะครับผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้เป็นทั้งสมาชิก หรือผู้ใช้ YouTube Premium สามารถดูวิดีโอแบบจอเล็กหรือ PIP ผ่าน Safari ใน iOS 4 ได้แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ YouTube เคยปรับให้เฉพาะผู้ใช้ YouTube Premium สามารถดูวิดีโอแบบจอเล็กหรือ PIP ผ่าน Safari ได้ใน iOS 4 เท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันจาก YouTube ว่าคุณสมบัติการดูวิดีโอจอเล็กหรือ PIP นี้จะผ่าน Safari นั้นนะครับ iOS 4 จะเปิดให้ผู้ใช้ทุกคนหรือเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเองนะครับผมต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครดูได้เองก็สามารถแจ้งกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเทคนิคไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยผมสวัสดีครับ